สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามรายการช่องสวนองุ่นเกศปรียาทุกท่านครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะฮะ วันนี้ผมจะมา อัปเดต องุ่นหลังบ้านนะครับ ที่ ที่ทำการตัดแต่งมาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า มกรานะฮะ ตอนนี้ก็ติดดอกออกผลอยู่บ้างพอสมควรนะฮะ นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหานะครับ ไม่ได้พามาชมความสวยงาม แต่ว่าพามาชมปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาทุกท่านมาชม สามต้น นะครับสามต้นนี้ที่ปลูกทีหลังนะฮะ ต้นนี้ผมปลูกเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมนะฮะ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ก็ กำลัง ขึ้นค้าง แล้วก็ไต่ระดับไป ผมจะเลี้ยงมาจนถึงประมาณนี้ครับ ก่อนจะถึงเอ่อก่อนถึงจุดที่ผมต้องการเนี่ยประมาณห้าเซนสิบเซนเนี่ย ก็ก็จะเด็ดยอดแล้วก็ให้มันแตกซ้ายขวานะครับ เนี่ยตอนนี้มาถึงนี่ละ ส่วนสองต้นนั้นนะฮะ ส่วนต้นนี้ เอ่อเป็นการเสียบยอดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะฮะหลังจากที่ผมปลูก ตอป่าไปก่อนนะครับ ปลูกต้นตอป่าไว้แล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมา แล้วก็มาตัดเสียบยอดตรงสูงๆตรงนี้นะครับประมาณเมตรหนึ่ง นะครับต้นนั้นเหมือนกันนะฮะ จากก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นต้นเล็กๆนะครับเป็น เป็นไม้จิ้มฟันเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตของของต้นพันธุ์นะครับ เขาก็จะสัมพันธ์กันระหว่างต้นตอกับต้นพันธุ์ เลี้ยงขึ้นมาตอนนี้ก็ มาถึงจุดนี้แล้วนะฮะก็ทำการเด็ดยอดใช่ไหมแล้วก็เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวา นะครับทีนี้พอเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาแล้วก็ ปล่อยให้เขา ยาวไปนะครับขณะเดียวกันมันก็จะมีกิ่งแขนงออกมาเห็นไหมฮะ กิ่งแขนงออกมา ก็จะทำการเลี้ยงเป็นกิ่งก้างปลานะครับ ทางนี้ด้วยนะครับ นะฮะไอตัวเนี้ย ผมก็จะเลี้ยงมาให้ให้มาถึงตรงนี้แล้วก็จะเด็ดยอด นะครับ แล้วก็จะมาชนกับตัวนี้ซึ่งผมเด็ดยอดไปแล้วนะฮะของต้นนี้ เห็นไหมครับ พอเด็ดยอดเสร็จแล้วเนี่ย ไอไอกิ่งแขนงแต่ละข้อแต่ละตาเนี่ยก็จะแตกออกมา ไอตัวนี้คือคือเป็นตัวที่เราจะเอาผลผลิตนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยกิ่งแขนงพวกนี้นะฮะเขาเรียกว่ากิ่งเคน นะครับ ตัวไหนที่ยาว มากกว่าเพื่อนนะฮะก็เด็ดยอดนะครับผมเด็ดไปเมื่อเช้า เด็ดนิดเดียวนะครับเด็ดนิดเดียว เพื่อที่จะให้น้องๆเขาได้ออกมาใกล้เคียงกัน นะครับ อันนี้เสียบยอดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม นะฮะ ต้นนี้ปลูกปลูกใหม่เลยเมื่อวันที่สิบหกมกรานะครับ ทีนี้ มาว่ากันถึงเรื่องของผลผลิตหรือว่า พวงองุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็มีติดไอ้ไอ้ที่ ห่อกระดาษเนี่ยเพราะว่ากันความร้อน นะครับ กันความร้อนให้เขาเพราะว่าแสงแดดในช่วงนี้นี่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก นะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวงองุ่นนะครับ ที่ผมจะมาเล่ามาพูดถึงวันนี้เนี่ย จะมีสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ เห็นไหมฮะ ขั้วโต นะครับขั้วใหญ่มาก เป็นองุ่นที่ขั้วใหญ่นะครับ ปรึกษากับทางอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ท่านก็บอกว่า มันจะมีอยู่สองกรณีกรณีแรกก็คืออาจจะเป็นที่ตัวจิ๊บ นะฮะ เป็นจิบเบอริลีนหรือว่ากรด gibberellic acid เนี่ย ไม่ไม่ได้คุณภาพ หรืออะไรก็ก็ว่ากันไปนะฮะก็คือ มันอาจจะเป็นที่ที่ตัวสารที่ตัวฮอร์โมนที่ มัน มันแรงเกินหรือเปล่านะครับ ทำให้ ทำให้ขั้วโตทำให้ขั้วใหญ่นะครับ นะฮะ และประเด็นที่สองก็คือ ฉีดผิดจังหวะ การฉีดพ่นผิดจังหวะไปก็คือมันยังลูกเล็กเกินไปนะครับในช่วงของการขยายลูกขยายผล ต้องรอให้ผลโตกว่านั้นหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่า ลูกเล็กเกินไปแล้วแล้วไปทำการฉีดพ่นฮอร์โมนตัวนี้ มันก็จะทำให้ ขั้วของ ผลผลิตของเราเนี่ย โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือปัญหาของของขั้วโตนะครับ ทีนี้อาจารย์ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยองุ่นนอกนะครับองุ่นจากต่างประเทศเนี่ย ทรงผลทรงทรงลูกเขา มันโตอยู่แล้วนะฮะจริงๆแล้วแทบไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำการขยายลูกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ถึงยังไงมันมันก็ลูกโตเองโดยธรรมชาตินะฮะ นี่ครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับหรือว่าท่านใด หรือว่าเพื่อนๆที่มีประสบการณ์แก้ไขตรงนี้ได้เนี่ย นะฮะก็มาคอมเมนต์กันมาพูดมาคุยกันมาแนะนำด้วยนะครับ ประเด็นที่สองที่จะพูดถึงเรื่องปัญหาในวันนี้นะฮะก็คือ เอ่อเนี่ยเนี่ยจากการที่ห่อ ห่อกระดาษเนี่ยครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าลูกมันจะไหม้ อ่าอย่างเช่นตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ มันจะมีสองกรณี กรณีแรกก็คืออีบุบ นะฮะ เกิดจากพวกเชื้อรา เกิดจากพวกแอนแทรคโนสอะไรประมาณนี้ครับ แล้วประเด็นที่สองก็คือเกิดจาก sunburn หรือว่าหรือว่าไอแสง ความร้อนของของของแสงของ ดวงอาทิตย์เนี่ยฮะ แสงแดดเนี่ยครับ มัน มันร้อนจัดมันร้อนเกินในช่วงนี้มันก็เลยไหม้นะฮะ ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นที่สาเหตุใดกันแน่นะครับ ที่แน่ก็คือก็เป็นเยอะอยู่นะฮะ ผมก็เลยใช้ กระดาษมาห่อ ลองดูเพื่อลดความร้อนของแสง ลงนะฮะไม่ทราบว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มีข้อเสนอแนะดีๆนะครับสำหรับอาจารย์หรือว่านักวิชาการหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์สูงเนี่ยนะฮะ มามาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันมาคอมเมนต์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้คนที่ยังไม่ทราบ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะฮะ ขอเรียนเชิญนะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจกับ ทุกๆคนทุกๆท่านที่รักในการปลูกองุ่นนะครับชอบในการดูแลรักในการที่จะ ดูแลต้นไม้นะฮะ แล้วก็ชอบในองุ่นนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านครับ สำหรับวันนี้อธิปัตย์บุษบานะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ